หลังจากที่วางรากฐานจนแข็งแกร่งในวัย ยี่สิบ และ สามสิบ กันไปแล้ว ตอนนี้ก็ถึงเวลาเข้าสู่ช่วงเก็บเกี่ยวและบริหารจัดการอย่างมีกลยุทธ์ คลิปนี้คือแผนที่การเงินตอนที่สอง ที่จะนำทางคุณในช่วงครึ่งหลังของชีวิต นั่นคือวัย สี่สิบ อัพ ซึ่งเป็นช่วงที่ผลลัพธ์จากการมีวินัยในอดีตจะปรากฏชัดเจน และเป็นช่วงที่เราต้องวางแผนอย่างรอบคอบเพื่อให้ไปถึงเป้าหมายสุดท้าย นั่นคืออิสรภาพทางการเงินที่แท้จริง สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Moneyverse จักรวาลการเงินครบวงจร และนี่คือเริ่มจากศูนย์อย่างมีแผนตอนบริหารความมั่งคั่ง และใช้ชีวิตในวัย สี่สิบ อัพ วัย สี่สิบ ทศวรรษแห่งการควบคุมหรือตามหลัง ภาพรวมการเงินของคนวัย สี่สิบ นั้นเป็นช่วงที่หลายคนเหมือนถูกปลุกให้ตื่น เป้าหมายการเกษียณที่เคยดูว่าไกลตัวเริ่มเข้าใกล้มาทุกที และผลลัพธ์จากการมีวินัยทางการเงินในอดีตจะปรากฏให้เห็นเด่นชัดว่าเรากำลังควบคุมหรือตามหลังเกมการเงินของตัวเองอยู่ เป้าหมายทางการเงินของคนวัยนี้ที่สำคัญสำคัญคือการมีทรัพย์สินสุทธิ สามถึงสี่ เท่าของรายได้ต่อปีหรือประมาณ สี่ถึงห้า ล้านบาท ความท้าทายที่สุดของคนวัยนี้คือการตระหนักได้ว่าแค่มีเงินใช้ไปวันๆไม่เหมือนกับการควบคุมการเงินได้ และใช้ชีวิตแบบตั้งรับมาตลอด กลยุทธ์ทางการเงินสำหรับคนวัย สี่สิบ นั้นมีสิ่งที่ต้องทำด้วยกันอยู่ สาม ข้อนะครับ หนึ่ง คำนวณจุดตัด ไอ้จุดตัดที่ว่านี้คือจุดที่รายได้จากทรัพย์สินต่างๆ เช่นเงินปันผลค่าเช่าต่างๆเนี่ยต้องมากกว่ารายจ่ายทั้งหมด การรู้จุดนี้จะเปลี่ยนวิธีคิดเกี่ยวกับการเกษียณไปตลอดกาล ทำความสะอาดการเงินครั้งใหญ่ เป็นเหมือนการ Big Cleaning Day ให้กับการเงินของคุณ เช่น การยกเลิก Subscription ต่างๆที่คุณไม่เคยใช้หรือใช้น้อยมาก ทบทวนความคุ้มครองเกี่ยวกับประกันทั้งหมดว่ามันยังเหมาะสมอยู่หรือไม่การไล่หารอยรั่วต่างๆสำหรับเงินที่ต้องออกไป แม้ว่ามันจะเล็กน้อยต่างๆเนี่ย ถ้ารวมกันแล้วมันก็จะเป็นเงินก้อนใหญ่ เราต้องทำสิ่งเหล่านี้เพื่อทำความสะอาดการเงินของคุณ ข้อสาม เปลี่ยนจากการตั้งรับเป็นวางแผนเชิงรุก หยุดใช้ชีวิตแบบแก้ปัญหาเฉพาะหน้าแล้วเปลี่ยนมาเป็น นักวางแผนเชิงรุก เริ่มจัดการเรื่องต่างๆก่อนที่มันจะกลายเป็นวิกฤต วัย ห้าสิบ ทศวรรษแห่งการวางกลยุทธ์หรือหมดเวลา ภาพรวมการเงินของคนวัย ห้าสิบ นั้นคือช่วงนับถอยหลังสู่เส้นชัยการเกษียณอย่างแท้จริง ในช่วงนี้ระบบการเงินของคุณอาจทำงานเหมือนเครื่องจักรที่หล่อลื่นเป็นอย่างดี หรือคุณอาจกำลังดิ้นรนเพื่อตามให้ทัน ซึ่งผลลัพธ์ขึ้นอยู่กับสิ่งที่คุณทำมาในทศวรรษก่อนหน้า วัยนี้มีเป้าหมายทางการเงินที่สำคัญนั่นคือการใกล้เป้าหมายการเกษียณมากที่สุดแล้ว วัยนี้ควรมีเงินอย่างน้อย แปดถึงสิบ ล้านบาทเป็นเงินเก็บหลังเกษียณ ความท้าทายที่สำคัญของคนวัยนี้คือการไม่ปรับเปลี่ยนแผนการลงทุนให้เหมาะสมกับวัย หรือติดกับดักกลัวที่จะใช้เงินที่เก็บมา กลยุทธ์ทางการเงินสำหรับคนที่อยู่ในวัย ห้าสิบ นั้นมีสิ่งที่ต้องทำด้วยกันอยู่ สาม ข้อนะครับ หนึ่ง ใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีให้เต็มที่ นี่คือโอกาสทอง กฎหมายมักให้สิทธิ์ออมเพิ่มในบัญชีเพื่อการเกษียณ สำหรับผู้มีอายุ ห้าสิบ ปีขึ้นไป ควรใช้สิทธิ์นี้ให้เต็มที่เพื่อเร่งสปีดในช่วงสุดท้าย สอง สร้างแผนการเกษียณที่เฉพาะเจาะจง เลิกคิดแบบกว้างๆแล้วมาคำนวณอย่างเฉพาะเจาะจง คุณต้องการเงินเท่าไหร่กันแน่ จะเกษียณตอนอายุเท่าไหร่ ภาพชีวิตหลังเกษียณของคุณเป็นแบบไหน สาม สร้างกลยุทธ์การถอนเงิน อย่ารอให้ถึงวันเกษียณแล้วค่อยคิด ควรวางแผนล่วงหน้าว่าจะถอนเงินออกมาใช้อย่างไร วัย หกสิบ อัพ ทศวรรษแห่งการใช้เงินเพื่อใช้ชีวิต ถึงเวลาใช้เงินตามเงื่อนไขของตัวเองแล้ว ทศวรรษนี้คือทศวรรษที่คนเข้าใจผิดมากที่สุด มันไม่ใช่เวลาที่ต้องมาตะหนี่กันแล้ว แต่มันคือช่วงเวลาที่คุณจะได้ใช้เงินเพื่อใช้ชีวิตตามเงื่อนไขของตัวเองอย่างแท้จริง ความท้าทายที่สำคัญที่สุดของคนวัยนี้คือความกลัวเงินหมด จนไม่กล้าใช้เงินที่ออมมาทั้งชีวิต ซึ่งเป็นความกลัวที่ปลอมตัวมาในรูปแบบของความรับผิดชอบ กลยุทธ์ทางการเงินสำหรับคนวัย หกสิบ อัพ นะครับ คือการใช้เงินของคุณเพื่อสร้างความสุขได้แล้ว มีสิ่งที่ต้องทำอยู่ สาม ข้อ หนึ่ง เริ่มใช้กลยุทธ์การถอนเงิน นำแผนที่วางไว้มาใช้จริง เพื่อใช้จ่ายอย่างมั่นใจโดยไม่ต้องกลัวเงินหมด สอง อัปเดตแผนมรดก ตรวจสอบให้แน่ใจว่าพินัยกรรม ผู้รับผลประโยชน์ และเอกสารสำคัญต่างๆนั้นเป็นปัจจุบัน เพื่อส่งต่อความตั้งใจของคุณได้อย่างราบรื่น สุดท้าย ใช้เงินอย่างตั้งใจ ใช้เงินของคุณเพื่อสร้างความสุขและความทรงจำที่ดี ออกเดินทางท่องเที่ยว ช่วยเหลือครอบครัว สนับสนุนองค์กรการกุศลต่างๆ ความเสี่ยงไม่ใช่แค่การที่เงินจะหมด แต่คือการไม่ได้ใช้มันเลยต่างหาก ความสำเร็จทางการเงินคือผลลัพธ์ของการสร้างนิสัยที่สม่ำเสมอ การวางแผนเชิงรุก และการใช้จ่ายที่สอดคล้องกับชีวิตที่มั่งคั่งที่เรานิยามขึ้นเอง เป้าหมายไม่ใช่แค่การออมเพื่อให้มีตัวเลขในบัญชีเยอะๆ แต่คือการใช้เงินเพื่อใช้ชีวิตที่ดีตามเงื่อนไขของเราในท้ายที่สุด เป้าหมายหลังเกษียณของคุณคืออะไร มาพูดคุยกันได้ในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยนะครับ สำหรับในตอนหน้าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนั้น ทำไมไม่ลองกด Subscribe และสั่นกระดิ่งทิ้งไว้ดูล่ะครับ พบกันใหม่โอกาสหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ